listening ห้ามฟังหมดนะครับ ห้ามฟังให้ให้จบแล้วค่อยมานั่งตอบทีหลังอะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ห้ามทำเพราะว่าระหว่างที่เราฟังไปเรื่อยๆอะเราจะลืมครับ เราฟังถึงข้อ D อะข้อ A มันจะลางๆแล้ว part สองเหมือนกัน ถ้าเราฟังคำถามแล้วเราฟัง A B C เราก็จะลืมคำถามครับ พี่ก็ลืมครับ พี่เลยไม่ฟังหมด เออเพราะฉะนั้นนิสัยแรกที่ต้อง build build up ให้ได้ก่อนที่เราจะไปทำ listening part สองสามสี่อ่ะคือได้ปุ๊บต้องตอบเลย part หนึ่งครับ part รูปภาพหกข้อเท่านั้นจำนวนข้อน้อยมากเผอิญมันเป็น part แรก เข้าห้องสอบไปเจอ part นี้ part แรกเลย มันมีผลต่อความมั่นใจของเราครับ ถ้าตอนแรกเราเริ่มสวยเปิดสวยปุ๊บ มันจะทำให้เรามีกำลังใจ แค่นั้นเอง แต่ถ้าพูดถึงคะแนนอ่ะ มันไม่มีผลกับคะแนนโดยรวมของเราเท่าไหร่ มันมีแค่หกข้อ part หนึ่งเลยเป็น part ที่เราต้องฝึกอะไรบางอย่างจากมัน ตอบถูกไม่ต้องซีเรียสว่าต้องได้หกเต็มหกอ่ะ อาจจะได้สี่เต็มหกสามเต็มหกแต่ว่าเราต้องได้ set set up บางอย่างอะไรจาก part หนึ่งเพื่อที่จะนำไปต่อยอด part สองอืม เนี่ย part หนึ่ง key ของมันคือ ถ้าเราเปิดหีบใบแรกได้ แล้วเจอสมบัติให้เรายกกลับบ้านทันที สมบัติคือข้อที่ถูก หีบแต่ละใบคือ choice A B C D มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่ถ้าเราฝึกตั้งแต่ part หนึ่ง part สองเราจะมี mindset อีกอย่างหนึ่ง เราจะมีความเร็วในการตัดสินใจอ่ะอีกอย่างหนึ่งเออส่วนใหญ่เวลาพี่เข้าไปทำ part หนึ่งอ่ะพี่ฝึกความเร็วในการตัดสินใจเลย ถ้าเจอข้อไหนที่ได้ปุ๊บพี่ม็อบกาทันทีเพราะว่าเราหาข้อที่ถูกอยู่แล้วเราเจอมันแล้วเออ listening ห้ามฟังหมดนะครับ ห้ามฟังให้ให้จบแล้วค่อยมานั่งตอบทีหลังอ่ะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ห้ามทำเพราะว่าระหว่างที่เราฟังไปเรื่อยๆอะเราจะลืมครับ เราฟังถึงข้อ D อ่ะข้อ A มันจะลางๆแล้ว part สองเหมือนกัน ถ้าเราฟังคำถามแล้วเราฟัง A B C เราก็จะลืมคำถามครับ พี่ก็ลืมครับ พี่เลยไม่ฟังหมด เออเพราะฉะนั้นนิสัยแรกที่ต้อง build build up ให้ได้ก่อนที่เราจะไปทำ listening part สองสามสี่อ่ะคือได้ปุ๊บต้องตอบเลยเออเนี่ย mindset part หนึ่งมีแค่นี้เอง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ย้อนคิดว่าเฮ้ยข้อสองมันน่าสนใจนะเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะข้อ B boy เนี่ยระหว่างที่เราคิดอ่ะเขาไม่หยุดให้เราคิดไงข้อต่อไปมันจะมาเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยได้ปุ๊บเอาเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองมาเซตกันรูปนี้ จำได้ไหมครับ เราเรียนจาก part หนึ่ง ในคอร์สออนไลน์มาใครที่เข้าคอร์สออนไลน์มาแล้ว พอดูรูปใน part หนึ่งเนี่ยเราต้องคิดอะไรครับ สองอย่าง คิดว่า
ใครทำอะไรค่ะ
สุดยอดนักเรียนดีเด่นนะครับใช่
<laughs>
เรา ควร แนวคิดก่อนเลยใครกับทำอะไร ถ้า เราเล็งอย่างเนี้ยสิ่งที่เราจะได้เราจะได้ noun กับได้ verb มันเพียงพอแล้วสำหรับการตัดสินใจ เออ มาใครครับดูจากรูปแล้ว เอาคนก่อนเลยนะเราเห็นใครในรูปบ้างหนึ่งครับ
ผู้หญิงคนฝูงชนค่ะ
อ่ามี a woman ถ้าไม่ใช่ a woman เป็นอะไรได้อีกครับ คน
หมายถึงถ้าไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะหรือว่าอะไร
เออถ้าเกิดว่า ไม่ใช้คำว่า a woman จะได้ยินคำไหนอีกที่เป็นคนครับในรูป
เล Lady ได้ไหมคะ Lady
lady a lady ตอนตอนสอบโทอิคเคยเจอ a lady ป่ะ หรือเจอแค่ a woman
ส่วนใหญ่จะ woman
ถูกต้องใช่
ไม่เคยเจอนะ
นะเอองั้นถ้าเป็นผู้หญิงเป็น a woman แต่ลองดูดีๆดิมันอยู่ใน ตลาด มันอาจจะเป็น a customer ก็ได้ เออ หรืออาจจะเป็นฝูงชนอ่าฝูงชนเราใช้คำว่าอะไรครับคนเยอะ
people อุ๊ยแม่
ๆอะ <laughs> อะไรหล่นเล็ก
ค่ะ
a group of people ใช่ หรืออาจจะเป็นดีมาก a crowd อะคราวนี้หลังจากเราคิดแล้วใช่ไหมมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราคิดก็ได้มันอาจจะเป็น อะนู่นอะนี่หรืออาจจะเป็นแค่คำว่าชีคำเดียวก็ได้แต่ถ้าเราได้คิดอะความมั่นใจเราอาจจะขึ้นมาตรงนี้เพราะเราได้เตรียมตัวมาก่อน อะต่อไปทำอะไรครับพี่ขอคำศัพท์ที่เราคิดว่ามันน่าจะ เราน่าจะได้ยินจากภาพเนี่ยเป็นการกระทำในภาพเนี่ยหนึ่งครับ
Reaching for
waiting for waiting เหรอะ
Reaching ค่ะ
reaching ตัวเนี้ยเหรอะ reaching เออพี่อาจจะฟังไม่ถนัดโทษทีเออมี
ใช่ค่ะ
reaching ถ้าเราได้ยินคำว่า sitting เอาปะ มีคนนั่งอยู่ในรูปปะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่มี
อ่ายังไม่เห็นเออเราอาจจะได้ยินคำว่า buying ถ้าเจอ buying เอาปะ
อืมมันเหมือน selling ซะมากกว่านะ
มันเหมือน selling ใช่ไหมเออ choice ที่ยากอะคือ choice ที่กำกวม choice ที่เราได้ยินแล้วเราต้องคิดว่าเฮ้ยมันมันซื้อหรือมันขายนะ ไอ้อันเนี้ยคือ choice ที่มันแบบจะเกิดขึ้นในห้องสอบแต่ ต่อให้เรา ไม่ได้ยินคำที่เราคิดอะแต่ความมั่นใจเราจะอยู่ตรงนี้ point คือขอให้คิดไปก่อนนะคิดไปเลยว่าใครทำอะไร เราจะเอาความมั่นใจไปตัดสินใจต่อ เออคราวนี้มีกฎเดียวเท่านั้นคือถ้าเราได้ยินคำตอบข้อที่ถูกให้เราตอบเลยทันที ลองดูนะข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ
A. A crowd is walking through the market. B. A woman is picking up a bottle on a shelf. C. A woman standing in line with other customers. D. Several people are sitting at a table under umbrellas.
เอค่ะ
ตอบข้อ ไป ตอนสอบอะพอ A จบปุ๊บอะกล้าฝน A ไปเลยปะ
แน่นอน
ดีมากพี่ทำอย่างนั้นแหละเออทำแบบเดียวกันดีกว่า ใช่ข้อเนี้ยตอบข้อ A crown มัน walking through the market คือ มันไม่อาจจะไม่ตรงใจเราอะ เราเล็งผู้หญิงอยู่อะ เราเล็งผู้หญิงอยู่อะ แต่ แต่เขาไปเล่น background ของรูปแล้วมันไม่มีอะไรผิดเลยมันไม่ถูกใจเฉยๆแต่ว่ามันถูกต้อง ข้อที่ถูกมันอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่ตรงใจกับที่เราคิดแต่มันไม่มีอะไรผิดเพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปลี่ยน mindset ดูนะข้อที่ ถูกคือข้อที่ไม่มีอะไรผิดแค่นั้นเอง ต่อให้มันเล่นล่มอะแบบเราไม่ได้ดูล่มเลยอะแต่มันเล่นล่มว่าเป็นมีล่มสีเขียวขาวอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่มีอะไรผิด ถ้าเราไม่รีบเอา A นะ เราจะต้องไปคิดข้อ B อ่าข้อ B ตัดสินใจ ว่าไม่เอาเพราะคำว่าอะไรครับ
Picking up ค่ะ
ใช่พอ verb เลยคือเราได้ยิน a bottle on a shelf มีอาจจะมีนะไอไอเหลืองๆเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ picking up อ่าข้อ C ผิดตรงคำว่าอะไรครับ
In the line
เออไม่มีใครแบบต่อแถวรอใช่ไหมอ่าข้อ D dog ผิดที่คำว่าอะไรครับ
เอ่อ under umbrella ค่ะ
อืม ใต้ร่มนี่ไม่มีอะไรแต่มันก็มีแบบ sitting at a table ช้อยยากๆจะเป็นช้อยที่หลอกให้เราอะไปดูองค์ประกอบอื่นในรูป ไปดูก่อน เออแล้วก็ สังเกตดูดีๆนะอันนี้พี่ให้มองในมุมคนออกข้อสอบนะ ข้อ B boy ที่เป็นช้อยที่ผิดอะผิดที่ picking up C ผิดที่ in line D dog อาจจะผิดที่คำว่า at the table หรืออาจจะผิดที่คำว่า under umbrellas แต่ ลองดูดีๆอะเราได้ยินของในรูปครบเลยนะ คือมันมี bottle มันมี shelf แต่เป็น choice ที่ผิด มันมี customers แต่เป็น choice ที่ผิด มันมี sitting มี umbrellas แต่เป็น choice ที่ผิดไอ้ธรรมชาติของโทอิคอะเวลาผิด มันผิดแค่ตัวสองตัวในนั้นครับ แล้วมันจะทำให้เพื่อนทั้งประโยคอะผิดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคำที่ผิดอะเราตัดเลย มันไม่ต้องรอให้ผิดทั้งประโยคอะมันผิดแค่ verb เจอ verb ว่ามันไม่ใช่แล้วตัดได้เลยไอ้รูปแรกฝึกตัดสินใจนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อยากถ้าเราไม่รีบตัดสินใจอะมันจะยากเลย มันจะต้องมานั่งคิดแล้วพอเราย้อนกลับไปคิดเราหลุดทันที อ่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนึ่งครับได้แล้วตอบเลยนะมันอาจจะเป็น choice เดียวที่เราฟังออกแล้วเอะแล้ว B boy C cat D dog เราฟังไม่ออกก็ได้นะอันที่สองให้ระวังเรื่อง background ไว้ครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นองค์ประกอบหลักกลางรูปเสมอไปบางทีมันก็เล่นแบบองค์ประกอบรองด้านหลังแค่นั้นเองอ่า part แรกมีข้อควรระวังอยู่สองเรื่องด้วยกัน ไป ลองดูข้อสองครับ ใครครับ เจนคำศัพท์ออกมาครับ ใครครับหนึ่ง
Woman ค่ะ
woman สอง
Table
อืมคนก่อนเอาคนก่อน
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ woman ใครอีก
ถ้าไม่ใช่ woman เหรอ
ไออ่า staff เอาปะ
เอา
an employee เอาปะ
เอา
ไอ้คำเหล่านี้แหละ ถ้าเราแตกออกไปเยอะๆมันจะได้ความมั่นใจมากขึ้นต่อไปครับ คนคนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่ ขอสามคำครับหนึ่งทำอะไรอยู่ครับ
Writing ก็ได้ looking sitting
writing looking sitting ถ้าเจอคำว่า meeting จะเอาปะ
อืมมันไม่ชัดนะ
นะเออแต่ช้อยอย่างเงี้ยอันตรายนะเพราะมันจะทำให้เราไปคิดว่าเฮ้ยมันซูมอยู่เปล่ามัน online meeting อยู่เปล่าเออช้อยอย่างเงี้ยอันตรายอะสมมติเราคิดมาแหละความมั่นใจเราอะก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไปเป็นการตัดสินใจครับถ้าได้ให้เอาเลยลองฝึกดูข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ
A. A woman is writing on a whiteboard. B. A coffee cup is being placed on the desk. C. Some flowers are being arranged in a vase. D. Some books have been arranged on a shelf.
ตอบข้อ
รู้ว่ามันเรื่องแกมมาแต่ว่าลืมอะไรเกน <laughs> พอดี
เออ ตอบดีด็อกมาแล้วใช่ไหมมีข้อมีใครตอบข้ออื่นไหม
ตอบ B ค่ะ
ตอบ B อ่าเอ้ยแสดงว่ารูปอย่างนี้น่าจะไม่หมูแล้วใช่ไหมน่าจะต้องมีอะไรละ อ่ะงั้น
ตอบหลายข้อ
มัน being
เออกระจายกันไป เก่งมากใช่ข้อ A ตัดสินใจว่าเอาหรือไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ผิดที่คำเดียวคือคำว่า
ไวบอร์ด
ไว้บอร์ด
เช่นเคยครับเวลาผิดผิดที่ผิดในหลืบครับอ่าผิดที่ whiteboard แล้วข้อ B boy ตัดสินใจครับ
เอ่อ being มันถูกทำนี่ค่ะ
ใช่
มันไม่ได้ถูกทำอยู่
อ่า มีถ้วยกาแฟนะ placed แปลว่าวางวาง on the desk เหมือนไม่มีอะไรผิดเลย แต่พอเจอคำว่า being is being บวก verb สามอะ verb to be บวก verb สาม มันคือ passive voice นะถูกทำ ถูกทำ แต่คราวนี้มันไม่ได้ถูกทำธรรมดานะ
นี่มีคนท
ถ้ามันบอกแก้วถูกวางไว้แล้วอะ ข้อเนี่ยตอบเลย แต่อันนี้มันดันใช้คำว่า is being มันเป็น present continuous มันคือกำลังถูกวาง แก้วกาแฟแก้ว กำไอเนี่ยกำลังถูกวางอะรูปต้องเป็นยังไง
ำผู้หญิงถือแก้วกำลังจะวาง
กำลังจะวางเนี่ยกำลังถูกวางรูปคือต้องอย่างน้อยคือมันกำลังจะวางแบบนี้ เออแต่ถ้ามันวางไว้แล้ว มันไม่ควรใช้ is being บวก verb ช่องที่สามอันนี้เขา make มาหลอกเฉยๆ เออข้อ B boy สรุปผิดที่คำเดียวเลยคือคำว่า
Is being
ไอ้ being แล้วต้องบวก verb สามด้วยนะช่องที่สาม อืม แล้วถ้ารู้มุกนี้แล้วว่าเฮ้ยกำลังถูกวางนะเอารูปมันต้องไม่ใช่แบบนี้นี่ ข้อ C cat เอาหรือไม่
ไม่เอาค่ะ
Flowers กำลังถูกจัดอยู่ในแจกัน
ไม่เอา
ถ้ากำลังถูกจัดปุ๊บรูปก็ต้องมีนิ้วมีมือจัดดอกไม้อยู่ เออ ข้อนี้เราเลยกาข้อ
ดีดอก
เออ ถ้าตัดช้อยได้สามข้อปุ๊บเรากาแบบไม่ฟังได้เลย มีอีกคนหนึ่งนะมีอีกคนหนึ่ง ไม่ชัวร์ข้อ B boy กับข้อ C cat นะ คือไม่รู้จริงๆอะว่ามันมันมันถูกหรือผิดตัดสินใจไม่ได้อะ แต่พอฟัง D dog ปุ๊บ เฮ้ย D dog ไม่มีอะไรผิดเลยนี่หว่า Books arranged on a shelf ก็ book มันก็อยู่บน shelf มันไม่ได้กำลังถูกวางไว้บน shelf แต่มันอยู่บน shelf เขาไม่ได้เล่น being บวก verb สาม เออคนละ tense กับข้อ B ข้อ C คนที่ฟังแต่ข้อ D dog อะแล้วเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดอย่างเงี้ยเออแล้วเอาเลยอะชนะเหมือนกัน เราเป็นคนแบบไหนครับ
มันมีอีกอย่างค่ะ
ตัดเอะ อ่า
เพราะว่ามันมี choice ที่เหมือนกันสองข้อเพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่ถูกสักข้อ
สุดยอดเออเรื่องเนี้ยถ้ามันเล่น being ถ้าถ้าเคยโดนหลอกมาก่อนเนี่ยโดน being บวก verb ช่องที่สามมาก่อนเนี่ยก็จะตัดได้สองข้อเลยอืมข้อ A คิดว่าทุกคนไม่เอาอยู่แล้วอ่าสไลด์นี้สอนสองเรื่องครับ เรื่องแรก ระวังกำลังถูกทำไว้นะ being บวก verb สามระวังไว้นะ เรื่องที่สองคำตอบที่ถูกมันก็จะมีอย่างที่บอกอะ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงกำลังเขียนนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นองค์ประกอบหลักในรูปนะ อาจจะเป็นหนังสืออยู่บน shelf ต้นไม้อยู่บน shelf หน้าต่างเปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย เจอบ่อยมากใน โทอิค เออเรื่องนี้เลยทำให้เราระวังพื้นหลังมันไว้ด้วย จบแล้วข้อควรระวัง part หนึ่งที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่าย ถ้าไม่โดนหลอกมีคำถามไหมครับ มีเจออะไรเพิ่มเติมจากที่เรียนไหม